นี่คนเล่นอะไรนะ
นี่คนนี้ฉันไม่ตาครับ
ปวดเยี่ยวเหรอ
ไม่ใช่เรื่องคนนี้ฉันพี่
ฮะน้องกัน
ตูดอาแตงตูด
น้องกัน อ๋อมีแค่สองคนนะครับ นี่ถ้ามีสามถึงสี่คนนี่
อาแตงตูด
ปวดหัวถ้ามีแค่สองคนก็แค่นี้แล้ว
ไม่จ๋าจะตายตูด
ทำไมน้องกัน
ไม่จ๋าจะตายตูด
ทำไมน้องกัน
เหม็น
น้องกันใช่ไหมว้าย
ไอ้ไม่ฉันเป็นซอมบี้นี่นี่ซอมบี้ไอ้หมีนะ
เออไปเล่นกับพี่ น้องกัน พี่พาไปเล่นยิงซอมบี้แล้ว
ซอมบี้
ไปเลย
ทำไมคะถ้ามีคนหนึ่งทำไง
ปวดหัวครับแค่สองคนก็แค่นี้นะครับ
ลามาบวชเลยใช่ไหมคะ
แค่สองคนก็ปวดหัวแล้วครับ ถ้ามีสามถึงสี่เนี่ยว้ายสมองแตกเลยครับ <laughs> ไว้จูจูจู
การมานะขอนั้นนะ
ฮะ
ลิขสิทธิ์นะ
ปิดปิด
ซอมบี้
ต้องปิดนะ ปิดจูไว้นะเออ ปิดจูไว้มือปิดจูไว้
ไอ้พี่
มาถ่ายผลงานวีรกรรม
น่า
พี่ซอมบี้
มาถ่ายวีรกรรมนี่นี่
ซอมบี้ซอมบี้
วีรกรรม
เจ้าตูดตูดไอ้ซอมบี้ไอ้หมีนะ
โอ้ยมันร้อนแสงอึ๊บ
ปรับได้อยู่โอ้
แม่ขอโทษ
ขอโทษ โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยวิ่งวิ่งโอ้ยวิ่ง วิ่ง โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยน้องกัน
อีกสักหน่อยก็
น้องกัน บอกพี่กายดิ พี่กายอยู่เฉยๆดิ อย่าดื้อได้ไหม
ซอมบี้น่าซอมบี้
ทำไม บอกพี่กายดิ
ซอมบี้
พี่กายอยู่เฉยๆ
ซอมบี้เอเหม็น
พี่กายอยู่เฉยๆอย่าดื้อได้ไหม
ถ้าจารย์เราขอเอาไว้หน่อยซอมบี้จ้าซอมบี้
โอ้ยตอนไหนจะนอน
ไม่จับตัวไหนแต่นอน
สกายนั่นแหละตอนไหนจะนอน ส
ไม่
กายสกายกับน้องกันนี่ตอนไหนจะนอน
ให้ซอมบี้ให้ซอมบี้
โอ้ยจอมบี้
ซอมบี้
เอาเอาเล่นเล่นเล่นเอาเลย
ให้ซอมบี้ไหม
เอากระโดด เอาให้เต็มที่ไปเลย สุดเหวียง
เอาแบบ
เอออาจารย์น้องบอกเอาเลย
ให้ซอมบี้ไม่ยอมไม่ตาย
<laughs> น้องบอก
ซอมบี้ตาย
เอาเลยใช่ไหม โอ้ย
ให้ซอมบี้ไอ้เหม็น
ว้าว้ายไปก่อนละไม่ไหว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ถ่ายวิดีโอ